เล่นสงกรานต์ยังไงให้โดนรุมเดี๋ยวคลิปนี้ทำให้ดูครับนี่เลยเพื่อนๆวันนี้นะจัดใหญ่มากับซามิกซีโร่นะครับตัวนี้ผมชอบมากๆนะเพราะมีแอลกอฮอล์อยู่แค่ 3% เท่านั้นนะครับแคลอรี่ต่ำนะครับ carb ต่ำนะตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพมากๆนะเพราะฉะนั้นนะครับอย่างที่บอกนะเล่นสงกรานต์ยังไงให้คนรุมนะเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยรอแป๊บ เรียบร้อยเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมจะโดนรุมหรือเปล่านะเอาออกไป นี่อะไรเพื่อนๆถ้าอยากเล่นสงกรานต์ให้โดนรุมนะครับก็จัดไปกับซามิกซีโร่นะเอามาผูกตัวไว้แบบนี้นะผมบอกเลยว่าสาวๆรุมเพียบแต่เมื่อกี้รู้สึกไม่มีสาวๆเลยนะ เหมือนจะมีแต่ผู้ชายนะ